โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไปเข้าไป โอ้ยสิมาคีบกันตั้งไหนเดี๋ยวนี้ โอ้อ้อยงามแต่ว่ามัน นะครับเปิดฤดูกาลสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเที่ยวแรกครับเที่ยวแรก คีบไว้หัวมันเพียงกันโอ้ยคีบไปดีนะ เอาอีกแล้วครับผมเปิดฤดูกาล เที่ยวแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระเจ้า สุดเนี่ย อุ้ย
แล้วพี่
สุดคือคักแท้ ฮะ สุดคือคักแท้
เตรียมสุดไปจะตีกายดิ
ว่า เที่ยวแรกบ่นี่เที่ยวแรกบ่
เดี๋ยวแรกนะครับ
แก้แล้วบ่นี่ แก้แล้วบ่
มันเปลี่ยนทั้งหนังแล้วเพี้ยวเลยพี่มัน
เพียวๆเลยบ่อะไรแก้เนาะ หาหาเงินซะก่อน
แก่ส่งแก่เสือกันชื่ออยู่พี่
เอาลูกน้องมาใช้ล่ะ ลูกน้องมาใช้
อืมตาย
ฮะ
ของตาย
ของตาย โอ้ย แล้วเดี๋ยวอีก มันนอนหลายจนของตายเลยบ่
มันเหลือคนไปนอนน้ำมันนี่
โอ้หาหมองขึ้นไม่ได้ โอ้ยคืองามแท้ ฮะ เพียงกองใส่ใส่ ยี่ห้าไปเลย
พี่ใส่หมวกกับหลังทำไมผมจะผมมา
บ่ได้ โอ้อ้อยงามแต่ว่ามัน นะครับเปิดฤดูกาลสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเที่ยวแรกครับเที่ยวแรก คีบไว้หัวมันเพียงกันโอ้ยคีบไปดีนะ โกแขก Channel โอ้สี สีรถกับสีเสือมาเข้ากันเลย ใส่สามก้อนโอ้ยขี่ไล่ไอ้
เดี๋ยวหันมาเรียนงานจนฟังเลย
โอ้กระจอก นั่นสั้นแล้วตากล้องโมอยู่เลยเลยเลยว่ามีหลักฐานเลยว่ารถเป็นได นี่ครับเพิ่นว่าสิใส่สามก้อนมื้อนี้ ไปลงเขา ลงเขาลูกพับนะครับใครแต่แม่บ่ล่ม มันงัดอันล้อหลังงัดกับล้อนี่ใครตัวกระทะบ่แตกยางบ่แตกเนี่ย ลูกสุกแม่ แค่นี้เฮ็ดเฮ็ดเบรกลูกใส่ได้ไหม เขาเจ้าเฮ็ดจะได้เบรกลูกอะ โอ้อ้อยคือพอดีใส่เถอะวะ
เบรก
เนี่ย เนี่ยครับบ่สั่นบ่ยาว พอดีใส่เลยอ่ะ อ้อยตายแรงครับ บ่งามเลยปีนี้ โทรหาลูกน้องแล้ววะ
ที่เรามันก็จะมันก็จะเศร้านิดเดียว
ถ้าละสวงอยู่อ่ะ เอาว่าถอนอีกดิ <laughs> ลูกพี่ลูกพี่เมาเรา ลูกน้องเมายังอ่ะ <laughs> เมาของ <laughs> ลูกพี่เมาเราลูกน้องเมาของ อ่า ไปขายอ้อยทีนี้ก็เบิกไปแก้ที่ โอ้ย
เมาหัวเมาหนี
สุดไหม กางเกงไหมเปิ้ลหาทำอันต้น
บ่มีมันหน่อยเปลี่ยนชุดเลยมึงแน่พุ่นกระเป๋าหนึ่งพุ่นเอาชุดมาไว้
เออ มาหอดใส่กันเลยบ่
เออ ไม่หาได้โดน
นี่แล้วนังคัก
ใส่ใส่ยิงโดนเราคิดว่าเลยเนาะ ใส่น้ำดำหลุดหรอก
เปิดเพลงมาให้ฟังเนี่ยก็แบดเบิด บ่ได้ฟังได้บัด
แม่ไก่รถได้เดี๋ยวนี้
โอ้โทรหาบ่รับเลยบ่หมด โอ้ยมันบ่อยู่เถียงซั่นบ่ ตัวแรงครับตัวแรงแมสซี่ฟอร์ด แมสซี่ฟอร์ดจอห์นเดีย คู่บตานี่คู่บตาอยู่มือนี่สีสม ครบทุกค่าย ว่าจะเอาเทอร์โบไหมเทอร์โบกับพันละมาอยู่ครับ สั่งไว้ที่ปีกายเลยจนฮอดปีนี้เนี่ยมาพันละได้อยู่เทอร์โบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไปเข้าไป โอ้ยสิมาคีบกันตั้งไหนเลยเนี่ย โอ้ยอ้อยงามคักว่ะ ลำพอดีเลยครับ กองอ้อยกับกองงามขนาด เสียอย่างเดียวมือคีบมันคีบพอดีว่ะ ยังคืออารมณ์ดีแท้เลยนี่ คืออารมณ์ดีแท้ สูบซ่ามาบ่
บ่แล้ว
ว้าหัวดีคักเว้ย โอ้ กางเกงไหม
ได้มาก
เป็นแต่ยุ่ยากแท้ เป็นแต่หำหายใจบ่ออกเว้ย
ได้มากเหมือนเจ้าดิ
เอาครับ เมื่อนี้ก็มาอยู่กับทีมงานบ่มีอย่างหลายครับคือเลี้ยวๆเลย ถ่ายถ่ายแบบไม่ต้องมีมีพิธีรีตองโอ้เต็มกำมาเลยครับ น่าจะมีห้าหกร้อยโลครับกำนี้ โอ้ยลำงามหนักขนาดแล้วนี่ เอาไปใส่รถผู้ใดนี่ เรียบปากใส่รวบๆแล้วครับเจ้าของรถนี่ เพราะว่าอ้อยทีมงานตัวผมมันลำใหญ่ลำงามลำหนัก อ้อยดินทรายนะครับอ้อยดินทรายมันสิหนัก หนักน้ำ
โอ้ยนี่เลย นี่นี่เลย ว้ายพาลูกน้องมาเนาะ
เอาโทรหาบ่รับเลยบอกกัก มันเป็นจังได
แต่ว่ามันขึ้นขอโทษพิษมันขึ้นนี่แต่ว่ามันรับอยู่มันขึ้นนี่
ฮะ มันหลับอยู่มื้อนี้มันตาย
นี่มาหากูมึงอ่ะ มันโทษผิดไหมโทษนะมันโทษผิด
ว่าจะอ่านแล้วมื้อนี้
เพียวเลยพี่ว่ามีหยังเด้
บ่มีหยังบ่มื้อนี้
พี่เดินเป็นซื้อกาแฟกล่องหนึ่งเนาะ
บ่มีเงินซื้อ
บ่แม่นว่าบ่มีเงินซื้อ บ่เศร้าแล้ว จะข้างแล้วนะ
หยังห่าง
ข้างกับยาแล้ว
บ่เชื่อมึงหรอก
ไม่ลีนแล้วเนาะเออ
เมื่อคืนเหยียบรถแปดปาดปาดปาดอยู่
ขึ้นนี่กับมือนี่ รอบเดียว
เห็นว่าขนาดแค่ขามแค่คืนเดียวหนึ่ง
เข้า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 ขึ้นเดียวนั่นได้เหรอพี่
เออ
เออ
เดี๋ยวสั่งอัน อีอัน
ไหน
ลีโอกัดมึงจากมืออยู่
ไอ้
มึงใส่สร้างมาบ่เสาเฮาสั่น
เปิดเพลง
เออ โอ้ยลำงามพอดีครับตรงนี้
ผมขอตรงนี้หน่อยจะยุ่งด้วย
โอ้ยใส่รถผู้ใดนี่ว่าแล้วมื้อนี้เนี่ย
นี่นะ
หนัก ใส่รถพ่วง ร้านบันกอกครับร้านบันกอก ร้านบันกอกส่งเข้าประกวดอีกแล้ว โอ้เผื่อเข้าเดี๋ยวเขาจะตัดแล้วล่ะโอ้เขาจะตัดอ่อยเร็วครับ โอ้คู่หูมามารองเท้าสีขาวอีกตั้งหาก มามาเข้ากันทักเถอะวะ รองเท้าไหมก็รองเท้ากับอ้อยนะไหมเข้ากันทักเถอะ นี่ครับ กักตัวแรกนี่เนี่ย เอ็ม หกสิบ เพิ่นเนี่ย เพราะว่าแล้ว รถบ่เท่าใดแต่ก็คนนี่ที่มันแห้งก็รถ มื้อนี้คือสิแห้งบ่ออกนะครับบ่ให้อะไรได้แก้อยู่
<laughs> ขาสั่นมายักแล้ว
<laughs> ต้องหาของมาแก้ก่อนดิยังสิบ่สั่น
ตายตามตัวอย่างนี้
ว่าตัวแรงเสียงโอ้ดุดันเร้าใจฟอร์ดฟอร์ดห้าพันที่หนึ่งนะครับเนี่ย แต่ว่าอยู่นี่บ่เดิมแล้วเครื่อง เครื่องเป็นเทอร์โบหมดแล้วครับ เฮ็ดเป็นเจ็ดเจ็ด แปลงเป็นเครื่องเจ็ดเจ็ดแล้วครับยัดเทอร์โบเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ใส่อีก แรงเต็มพิกัด อ่าคือของเหรอวะ โอ้ยรองเท้าเปื้อนมาเลยน้อง
พ่อที่คนใหม่พ่อกันไหนเจ้า พ่อเจ็บเลยบ่ โอ้เห็นจะมี
กูก็บ่ใช่กลางอีกแน่นี่ นั่นแม่ยอดเอฟเอฟอยู่เว้ย เอาออกเอาออกอะไรกัน บ่ใช่นี่นะใส่กลางมันแอนอยู่ โอ้ยลำงามคักทีเดียวนี่